สวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีครับนัทครับ
วันนี้เราอยู่ในรายการโดดงานมานั่งคุย ครับผมสำหรับ EP นี้ครับ รายการเรามาถึง EP ที่ 7 กันแล้วครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลในระบบ Machine Vision นะครับว่ามันมีการรับส่งข้อมูลอะไรกันนะครับ แล้วมันรับส่งข้อมูลกันยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอให้พี่ที่นั่งข้างๆผมเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพฤกษ์โชติบุญรักษ์ ตำแหน่ง Engineering Manager ของบริษัท WJ Machine Vision ครับ
ระดับ Manager นะครับ มาให้เกียรติที่รายการเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ยังไงผมก็ขอสวัสดีพี่นัทอย่างเป็นทางการสักนิดนึงครับพี่นัทสวัสดีครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับพี่นัทคือเมื่อ
ครับสวัสดีครับ
EP ก่อนๆหน้านี้ผมได้พูดถึงเกี่ยวกับกล้องเลนส์ lighting รวมถึงการประมวลผลในพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบที่ใช้ในการส่งพูดคุยข้อมูลกันในระบบ Machine Vision ครับพี่นัทอันเนี้ยโดยปกติแล้วเนี่ยในระบบ
ครับ
Machine Vision เนี่ยมันจะถูก add on ลงบนเครื่องจักร
ครับ
หรือว่าในรายการผลิตต่างๆ สิ่งที่มันจะต้องพูดคุยกันนะครับพี่นัทไม่ว่าจะเป็นการรับการส่งอะไรต่างๆเนี่ย ปกติแล้วมันคุยอะไรกันรบกวนพี่นัทช่วยแนะนำหน่อยครับ
คือปกติแล้วเมื่อแจ็คนำตัวกล้องเนี่ยไป add ระบบadd vision ลงไปในเครื่องจักรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ดังนั้นน่ะตัวเครื่องจักรเนี่ยก็จะมีสัญญาณในการบอกว่า ตอนนี้กล้องของคุณแจ็คอะต้องถ่ายภาพแล้วนะ
อ่า
กล้องของคุณแจ็คต้องเปิด lighting แล้ว
เอ้ยยะ
นะครับ
โอเคคือหมายความว่าตัว Lighting เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปิด on ไว้ตลอด
ใช่ครับ คือถ้าเกิดคุณแจ็คเปิด
เนาะ
lighting on ไว้ตลอดเนี่ย
แสบตา
ไม่ใช่ <laughs> อันดับแรกแสบตาเหมือนกัน
โอเค อ่า
อันดับที่2เนี่ยอายุการใช้งานมันสั้นลง
อ่าครับ
นะครับ เพราะว่าตัว lighting เนี่ยมันคล้ายๆกับแสงสว่าง
อืมครับ
ตาม บ้าน
อืมครับผม
ตามพวกหลอดไฟ ดังนั้นมีอายุการใช้งานอยู่แล้ว
อ๋อโอเคครับอ่ะเดี๋ยวต่อได้เลยครับพี่นัทนอกจากตัวพวกนี้แล้วมีอะไรอีกครับ
เมื่อคุณแจ็ค สั่งให้กล้องถ่าย
ฮะ
เปิดไฟปิดไฟ
ครับ
นะครับ แล้วอ่ะคุณแจ็คก็จะได้ภาพมาภาพหนึ่ง
ครับ
นำภาพไปประมวลผล
อืม
จากนั้นประมวลผลเสร็จปุ๊บก็จะบอกว่าเครื่องจักรว่าไอเนี้ยภาพเนี้ย มันเป็น ภาพดีหรือภาพเสีย
เป็นงานดีหรืองานเสีย
นะครับ ผมยกตัวอย่างหนึ่งละกันให้เข้าใจอย่างคุณแจ็คเอาระบบ
ฮะ ครับ ครับ
Vision ไปใช้กับตัว robot
อ่าครับ
ดังนั้นเมื่อระบบ Vision ใช้กับตัว robot แล้วเนี่ย Vision เป็นตัวบอกว่าตำแหน่งของชิ้นงานอยู่ไหน
อือฮึ
เพื่อให้ robot เนี่ยไปหยิบตำแหน่งชิ้นงานได้ถูกต้อง
ครับ
นะครับ Vision เนี่ยก็จะต้องส่งค่า
โอเค
x y z
ครับ
หรือค่ามุม เข้ามาที่
อ๋อ
robot
ครับ
robot ก็จะได้หยิบตำแหน่งเนี้ยไปถูกต้อง
ครับก็หมายความว่างานเนี่ยมันมาปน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 กันหมดใช้กล้องเป็นตัว inspect จับ part นั้นว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน
อืม
องศาเท่าไหร่
ครับ
ต้องส่งข้อมูลอันนี้แหละไปให้ robot เพื่อที่จะรู้และเพื่อที่จะมาหยิบให้ถูกต้องแล้วก็ไป
ครับ
วางตำแหน่งที่มันที่ robot ได้ถูก treat ไว้
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วนอกจากนี้มีแอปพลิเคชันอื่นๆอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง
ครับ
สมมุติถ้าเกิดคุณแจ็คเนี่ยเอากล้องเนี่ยไปอ่านตัวโค้ด นะครับ
อืม
เราต้องการส่งโค้ดเนี่ยกลับมาในเครื่องจักร
ครับอันนี้คือนอกจากตัวโค้ดเนี่ยคือพวกโค้ดนี่พี่นัทหมายถึงตัวพวกบาร์โค้ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วถ้ามันเป็นตัวหนังสือตัวอะไรพวกนี้รวมพวกนี้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
ขึ้นอยู่กับว่าคุณแจ็คต้องการอ่านกับอะไรอ่านค่าอะไร
อ่าครับ
และส่งมาในเครื่องจักร
ครับ
นะครับ
อืมครับโอเคครับพี่นัทแล้วทีเนี้ยกรณีที่แบบว่า ลูกค้าครับเขาต้องการแบบว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวกล้องเนี่ยตัวงานที่เขาผลิตออกไปแล้วเนี่ยในรายการผลิตเนี่ยมันผลิตไปต่อวันนะเท่าไหร่มันที่มันถูก run ไปงานดีที่มันจับได้มันจับได้เท่าไหร่งานเสียที่มันจับได้มันจับได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับพี่นัทคือระบบ Machine Vision กับไอ้พวกเครื่องจักรเนี่ยมันมีการพูดคุยกันเก็บข้อมูลอะไรกันยังไงครับพี่นัท
คือยกตัวอย่างกล้องเนี่ยก็มี memory อยู่แล้ว
ครับ
ว่าจำนวนชิ้นดีผ่านไปเท่าไหร่จำนวนชิ้นเสียผ่านไปเท่าไหร่และจำนวนทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านตัวกล้องเท่าไหร่
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยกล้องเนี่ย memory แค่นิดเดียวดังนั้นไม่สามารถจำภาพ
อ่า ได้
ได้ทั้งหมด365วัน
ใช่ คือกล้องมันตัวเท่านี้อะฮะเนี่ยเท่านี้เอง
แล้ว ก็บอกค่าของ OKNG
ครับ
ทุกวัน365วันอันนี้ก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
บางครั้งกล้องก็ต้องส่งค่า Data ข้อมูล OKNG แล้วก็ตัวภาพเนี่ยกลับมาในเครื่องจักรอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
ให้ก็คือเหมือนกับว่าให้ตัวเครื่องจักรหรือตัว controller ต่างๆเนี่ยทำหน้าที่ทำการ record อะไรพวกนี้ให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ที่สำคัญเลยลูกค้าสามารถ playback กลับไป นอกจากพวก Data แล้วนะก็ยังเป็นพวกรูปภาพ อีกใช่ไหมฮะที่มันสามารถย้อนกลับไปดูได้
คือผมยกตัวอย่างละกัน
ครับ
อย่างสมมุติเนี่ย กล้องตัวเนี้ยวันเนี้ยบอกว่างานเสียกี่ตัว
อืม
งานดีกี่ตัวและจำภาพงานเสียไว้
ครับ ครับ
ในกรณีที่แบบว่าลูกค้าเนี่ยผลิต ของครบมาหมดละ
อืม
ดังนั้นของที่ผ่านหน้ากล้องผ่านไปหลังกล้องเนี่ย
มันถูก record ไว้หมดเลย
ต้อง ใช่ต้องถูก record ไว้หมดเลย
ครับ
พอส่งไปให้ลูกค้าอีกที่หนึ่ง
อืม
ลูกค้าอีกที่หนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันมีงานเสียปนมา
อืม
ลูกค้าที่นี่ก็จะสามารถดูในเครื่องจักรได้ว่ามันมีงานดีกี่ชิ้นงานเสียกี่ชิ้นและงานเสียชิ้นเนี้ยได้ถูกส่งออกไปหรือเปล่า
อ๋อ โอเคครับพี่นัท
ครับ
โอเคครับ ทีเนี้ยครับพี่นัทคือที่พูดถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่มันพูดคุยกันแล้วฮะคือภายในเครื่องจักรเนี่ยมันมี device หลายตัวมากเลยในเครื่องจักรที่มันจะต้องมาพูดคุยในเกี่ยวกับระบบ Machine Vision เนี่ยคือพี่นัทพอจะแนะนำได้ฮะมันมี device อะไรบ้างครับพี่นัท
อย่างในเครื่องจักรทั้งเครื่องเนี่ยก็จะประกอบด้วยเซนเซอร์
ครับ
controller
ครับ
ในนั้น controller เนี่ยก็จะมีแล้วPLC
อืม
หรือคอมพิวเตอร์
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
หรือบางครั้งเนี่ยก็ประกอบไปด้วย actuator
อ่าฮะ
actuator ก็จะมี solenoid valve
ครับ
หรือพวกลิฟต์หรืออะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม อ๋อโอเคครับแล้วอย่างตัวพวกเซนเซอร์อย่างเงี้ยฮะมันเอาไปใช้คุยอะไรในระบบ
ครับ
Machine Vision ครับ
อย่างเซนเซอร์เนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งแล้วกันสมมุติงานเนี่ยวิ่งมาบน conveyor ใช่ไหมฮะ
ครับ
และงานเนี่ยมาอยู่ใต้กล้องละดังนั้นน่ะคุณแจ็คจะ ใช้อะไรในการบอก ไปว่ากล้องถ่าย
อืม
ดังนั้น
ฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือเซนเซอร์
อ๋อครับ
พอกล้องพองานวิ่งชนเซนเซอร์ สั่งกลับไปบอกว่ากล้องถ่ายภาพได้แล้วนะ
อ๋อฮะ
อันนี้คือเซนเซอร์
โอเคครับพี่นัท
นะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นที่มันตัวที่ใช้ในการประมวลผลอะไรอย่างนี้ต่อครับพี่นัท PLC คอมพิวเตอร์ ครับ
อย่างพอกล้องถ่ายภาพแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ต้องมีการส่งข้อมูลกลับไปที่ PLC หรือคอมพิวเตอร์เหมือนกับตอนแรกที่เราบอกว่ามีการส่ง
ครับ อืม
x y
อ่าฮะ
ส่งค่า Data ไป
ครับ
กลับเข้าไปนะครับดังนั้นเนี่ย ในเครื่องจักรเนี่ยก็ต้องมีตัวประมวลผลหลัก อย่างตัวประมวลผลหลักเนี่ยผมจะเรียกมันว่า PLC หรือคอมพิวเตอร์แล้วกัน
ครับ
นะครับเบื้องต้นของการ ส่งข้อมูลได้ง่ายที่สุด ก็คือการส่งข้อมูลแบบสาย
ครับ
นะครับ
ครับผมคือทีเนี้ยคือในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยที่ผมเข้าใจคือในตัวระบบ Machine Vision หรือกล้องต่างๆเนี่ยคือมันทำหน้าที่ประมวลผลเสร็จปุ๊บมันก็ส่ง output ออกมาเลยว่า ng OK ถูกไหมฮะแต่มันจะต้องมีตัว device หรือตัว controller ตัวหนึ่งที่มันจะคอยควบคุม reject หรือการทำงานของเครื่องจักร step เครื่องจักรต่อไปก็เป็นพวก PLC หรือคอมพิวเตอร์ถูกไหมฮะ
ใช่
อันนี้พี่นัทลองยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่มันเอาต้องมาใช้ไอ้ตัวพวกเนี้ยครับพี่นัท
ผมยกตัวอย่างละกันผมเคยไปทำงานที่กล้อง
อ่า
กับชุด reject เนี่ย
ครับ
ไกลกัน
อืมครับ
ดังนั้นพอกล้องกับชุด reject ไกลกันเนี่ย เมื่องานผ่านหน้ากล้องไปหลายๆตัวแล้ว
ปึ๊บ ครับ
กล้องเนี่ยจะบอกไม่ได้สามารถ memory ได้ว่า
มันจะ
งานเสียเนี่ยมันคือตัวไหน
มันจะไปมันคือตัวไหนอ่าครับ
ใช่ดังนั้นน่ะก็ต้องมีคนตัวกลางที่มา ในการจำ memory
อืมฮะ
นะครับตัวกลางตัวนั้นก็คือ PLC
อ๋อ
นะครับ
ครับผมครับทีนี้เมื่อกี้พี่นัทบอกคือถ้าเกิดว่าการสื่อสารไอ้พวก device ต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดสื่อสารที่ง่ายที่สุดคืออะไรนะพี่นัท
คือสาย
คือสาย I/O คือเป็นสายตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้ก็คือ
อย่างสายตัวนี้ก็จะมี แค่ไฟเลี้ยง
ไฟเลี้ยง
และนอกนั้นคือ I/O นะครับ
I/O ก็คือพวก Input Output คือ control แค่เป็น0 24 โวลต์ส่งกันออกไปคุยกันเท่านี้
ใช่คือสมมุติสัญญาณ trigger รับเข้ามาปุ๊บเพื่อให้ถ่ายภาพส่งสัญญาณกลับออกไปบอก
ครับ
PLC
อืม
นั่นนะคุยกันแค่ผ่านสายแค่นี้
เป็นประมาณนี้แต่ผมคิดว่าไอ้สายเนี่ยมันน่าจะต้องมีข้อจำกัด สักอย่างหนึ่งอ่ะพี่นัทมันคืออะไรครับพี่นัท
ใช่ อย่างสมมุติเนี่ยinput output เนี่ย คุณแจ็คเห็นสายไหมฮะ มีแค่ประมาณเกือบไม่ถึง10
อ่า
10 10กว่าเส้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยข้อจำกัดเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Input Output ห้ามไม่เกินเท่านี้
อืม
นะครับ
ฮะ ก็คือถ้าเกิดว่านอกคือถ้าเกิดมันเป็นข้อจำกัดอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่านี้อย่าง20 30เส้นใช่ไหมฮะ20 30 output อย่างเงี้ยคือมันก็ต้องไปต่อเนี่ยอยู่ในตู้ control เนี่ยเยอะมากเลย
ใช่ต้องมี device อาจจะต้องมี
ถูกไหมฮะ
device เพิ่มอีก
อ๋
เพื่อให้มันมี
อ
I/O เพิ่มอีก
ครับ
ดังนั้นพอ I/O เพิ่มอีกเราก็ต้องใช้เทคในการประกอบเพิ่มอีก
ครับ
เพราะอันนี้มันเป็นการสื่อสารที่ง่ายที่สุด
ครับแล้วมันมีวิธีอื่น
นะ
นอกจากตัวนี้ไหมฮะที่มันแบบทำให้มันง่ายกว่านี้ฮะที่มันเหมาะสมกว่านี้ครับ
มันมีอีกเส้นหนึ่งอย่างตูดกล้องเนี่ยเมื่อกี้คุณแจ็คบอกว่ามีสาย I/O ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีอีกสายหนึ่งที่เขาเรียกว่าสายแลน
สายแลนสายนี่นั่นเองหัวเป็นเนี่ยหัวเป็นหัวแลนเลย
อย่างผมจะเรียก ใช่หัวแลนเลย
ครับ
นะครับ การเชื่อมต่อสื่อสารก็จะเพิ่มต่อสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
device แต่ละ device ด้วยว่า อินเทอร์เน็ต ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าชื่อว่าอะไร
อ๋อครับผมคือที่พี่นัทหมายถึงว่าคือ device ต่างๆในเครื่องจักรเนี่ยมันมีหลากหลายแบบแล้วก็นอกจากมันหลากหลายแบบมัน
มันมีหลากหลายแบรนด์
ยัง หลายหลายหลากหลายแบรนด์อีกซึ่งแต่ละแบรนด์มันก็จะมีเขาเรียกว่าโปรโตคอลใช่ไหมฮะที่มันแบบว่าที่เขาถนัดอะที่เขาแบบใช้ในการสื่อสารของแบรนด์เขาอะหรือว่า device ของเขา
ซึ่งเขา create มาสำหรับแบรนด์ของเขา
อ่า
นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยการสื่อสารก็จะสื่อสารผ่านเส้นนั้นแหละ
อ่าก็คือสายนี้แหละใช่ไหมโอเคครับทีนี้เดี๋ยวผม
นะครับ
อยากให้พี่นัทลองยกตัวอย่างออกมาสัก device หนึ่งแบรนด์แบรนด์หนึ่งได้ไหมครับพี่นัท
อย่างผมยกตัวอย่างไอ้ตัวที่มันอยู่หน้าผมละกันมันใกล้มือดี
อ่า ครับ
ครับ อย่างตัวเนี้ยสีแดงๆเป็น PLC
ครับ
นะครับยี่ห้อ Mitsubishi
ครับ
Mitsubishi เนี่ยก็เท่าที่ผมทำมาเนี่ยก็จะมีการสื่อสารแบบ MC Protocol ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
HLMP Protocol
อ๋อ
หรือไม่ก็ CC Link
ครับ
นะครับ
ผมก็มีหลากหลายโปรโตคอลขนาดแบรนด์นี้ก็ยังมีหลากหลายโปรโตคอล
ใช่อย่าง robot ผมยกตัวอย่าง
อีกใช่ไหมฮะ
robot ละกัน
อ่าครับ
robot ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายตัวหลายแบรนด์
ครับ
ในนั้นหลายแบรนด์เนี่ยก็มีการสื่อสารแบบไม่เหมือนกันนะครับชื่อโปรโตคอลไม่เหมือนกัน
อืมฮะ ก็คือมันก็คือกล้องที่จะนำไปใช้เนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่ามันรองรับกับโปรโตคอลตัวนั้นๆหรือเปล่า
ใช่ดังนั้นก็ในกล้องเนี่ยก่อนหน้าที่เราดูเนี่ยเราจะดูสเปค
ถูกไหมฮะ ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของช่อง Communicate
ครับ
Communicate ก็จะบอกว่าอันเนี้ยรองรับการสื่อสารแบบไหนบ้าง
อืม
นะครับ
นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องคุย criteria คุยรายละเอียดกับลูกค้าให้แบบว่าชัดเจนก่อนที่จะเลือกอุปกรณ์พวกนี้
ใช่ก่อนหน้านี้ที่เราคุยเรื่องของ resolution เรื่อง lighting เรื่องกล้องเรื่อง speed
ครับ
ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องคุยด้วยว่าเขาจะส่งรับส่ง output เป็นแบบไหน
อืม
นะครับ
โอเค
ซึ่งถ้าเขาบอกว่าเขารับส่ง output เนี่ยไม่เกินเท่านี้หรืออะไรพวกนี้สาย I/O ก็เป็น basic ที่ง่ายสุด
อ่า
แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเฮ้ยเขาต้องการ Data ข้อมูลอะไรพวกนี้ด้วย ดังนั้นก็ต้องมีการเรื่องของการเชื่อมต่อสื่อสารเข้าไปใน controller แหละ
ครับ
นะครับ ก็ต้องดูว่า
โอ้
เขาอะทางลูกค้าเนี่ยกำหนดมาเป็นใช้ของ controller ประเภท
ของ controller ประเภทไหนแบรนด์ไหนอะไรยังไงคือถ้าเกิดกำหนดโปรโตคอลมาได้เลยดีมากเลยใช่ไหมฮะ
แบรนด์ไหน <laughs> ใช่ครับ
โอเคครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่นัทนะครับที่มาให้ความรู้และให้เกียรติกับรายการเราในวันนี้นะครับขอบคุณพี่นัทมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับสนามไดกอล์ฟไฮคลับสถานที่นี้ครับตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นทางด่วนนะฮะถนนศรีสมานซึ่งภายในตัวอาคารเนี่ยก็จะมีสถานที่จัดเลี้ยงห้องประชุมต่างๆนะครับรวมถึงการบริการครู
ครับ สวัสดีครับ
training ฝึกสอนไดกอล์ฟนะครับแล้วก็มีร้านอาหารนะครับชื่อว่าร้านอาหารช่อผกานะครับอันนี้ร้านนี้อร่อยมากเยี่ยมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองชิมแล้วก็มาลองเสพบรรยากาศสวยๆขอฝากนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากรายการเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย
<laughs>